ฮัลโหล สวัสดีจ้า มา ทำคลิปอีกแล้ว วันนี้วันหยุด วันนี้จะพาไปดู Golden gate อันนี้ออกจากบ้าน มุ่งหน้าสู่สะพาน Golden gate เปิด map จ้า ไปไม่ถูก เปิด map เป็นไง ข้างหน้าก็เป็น downtown อันนี้เสียงอาจจะรบกวนหน่อย มีวงดนตรีอยู่ ข้างบ้าน อัดคลิปเสียง โอเค let's go อันนี้ก็ขับผ่านในตัวเมืองซานฟราน กระจกมัวๆหน่อยนะ ไม่ได้เช็ด ไม่ได้ล้าง อันนี้ ขับทาง ก็ขับผ่านทางในเมืองนั่นแหละ อันนี้ถึงแล้ว แต่เรามา เราหลงขึ้นมา จอดบนยอดเขา นี่หมอกเย็นเย็น ลมดี ซานฟรานมันเย็น มันหนาวตลอด มันหนาวทั้งปี เนี่ยหมอกเย็นมาก คิดถูกแล้วใส่เสื้อหนาว ใส่เสื้อคอเต่ามา แล้วก็แจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่ง หนาวจริง เหมือนครั้งก่อนนี้เลย ออกจากรถปุ๊บ ตอนนั้นครั้งก่อนพี่สาวพาไปตอนกลางคืน ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไร เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ ลูกไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ครั้งแรกมาถึงอเมริกา ลงซานฟราน แล้วก็ มาตอนกลางคืน หนาว เปิดประตูไปนี่สั่นเลย ยังกับน้ำแข็ง นี่ขนาดแดดออกนะ เสร็จแล้ว เอานี่มาคลิป อ๋อ อีจีเลื่อนผิด เลื่อนผิด อันนี้เกริ่นไว้ก่อนไตเติ้ล อันนี้เราจะไปไหนนะ ไป Golden gate นี่แหละ ดู อีจีเลี้ยงภาพมวยเลย อยู่ในวนกลับมาในตัวเมืองอีก อันนั้นคือ sample ที่ยืนอยู่บนยอดเขาเราหลงขึ้นไป เป็นไงน่าอยู่ไหมซานฟราน เมืองสวยเป็นเมืองที่สวยนะ อันนี้ชื่อร้านอะไร ร้านอาหารไทยเหมือนกัน จ้ะ เอาแล้วนี่แหละ <laughs> สะพาน Golden gate คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์มาวันอาทิตย์คนเดินกันพลุกพล่านเลยทั้งปั่นจักรยานทั้งขี่ มอไซค์ทั้งขับรถยนต์ทั้งจอดแล้วก็เดินบนสะพานเนี่ย ก็เดินคนก็เดินลงไปถ่ายรูปกัน แต่ เราประเภทขี้เกียจ หาที่จอดรถกันนี่ขับรถขับหาที่จอดรถนะ มันเลยไงตอนแรกว่าจะไปจอดเข้าห้องน้ำก่อนถึงสะพาน เลยขึ้นสะพานมาเฉยสรุป ไปตามแมปจ้าขึ้นไปอีก อันนี้ เราก็ขึ้นไปเห็นไหมยอดเขาลูกนั้นแหละเราขึ้นไป เต็มคนเต็มทุกที่เลย วันอาทิตย์คนมากองอยู่ Golden gate กับ Pier 39 อะไรเนี่ย 39เดี๋ยวมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ชม ไชน่าทาวน์ด้วยมีไชน่าทาวน์ด้วย นั่นนะเขานั่นแหละเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขึ้นเขาไปเพื่อจะไปหาที่จอดรถและห้องน้ำ คนแก่หูรูดไม่ค่อยดีฉี่บ่อย นะ เขาก็จอดลงเดินไม่ใช่ใกล้ๆนะจ๊ะเนี่ย ที่จอดรถฝั่งนู้นก่อนขึ้นสะพาน แล้วก็เดินสัก กี่กิโลได้สะพานนี้ฉันว่าน่าสัก5เกิน10 กิโลถึงไหมประมาณ ฉันไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ายาวมาก พอได้เดินนะจ๊ะแต่อากาศดีไม่ต้องกลัว ถึงแดดออกแต่ว่าลมเย็น โอ้ ลมพัดดีจุง หนาวข้างบนเขายอดเขาเป็นหมอก นี่แหละ เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> เนี่ยเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆไปรถติดอยู่ ก็จะเลี้ยวหาที่จอดตรงนู้นแต่มันเลยไงแล้วบังเอิญข้างหน้ามันมีรถตำรวจจอดอยู่ต้นสะพานตีนสะพาน ชิดแล้วจะถอยหลังกลับก็ไม่ได้เอาแล้วไปตัดสินใจไปข้างหน้าต่อ แล้วมาเจอรถติดตรงนี้แหละจ้ะ เก่งนะนับถือคนปั่นจักรยานเนาะปั่นเก่งมาก ปั่นขึ้นเขาลงเขาไอ้ลงไม่เท่าไหร่ไอ้ขึ้นนี่ มันก็มีอันนี้จะเลี้ยวไปลอดใต้อุโมงค์ แล้วก็ไปโผล่บนเขา แล้วก็ลงไปสะพานอีกรอบนึง เข้าอุโมงค์วันเวจ้า มันเป็นทางวันเว เราต้องรอไฟเขียวไฟแดงเหมือนหนวฝั่งข้างหน้านู้นเขาก็จอดรอนะ รอให้ฝั่งเราไปก่อน มันจะมีไฟเขียวไฟแดง ตอนแรกฉันก็นึกว่าวิ่งทางเดียวตลอด สรุปอ๋อ นี่จอดติด ว่าทำไมรถมันติด เพราะว่าต้องรอสัญญาณให้ไปได้ไง เราไปเสร็จแล้วปุ๊บ ฝั่งนี้ก็ไปต่อ สรุปเราจะขึ้นไปหาห้องน้ำ ห้องน้ำมีอยู่ห้องเดียวบนยอดเขา ป้าติ ขี้เกียจรอเอาลงมาอีกกลางภูเขา มี2ห้อง ไม่ต้องบอกเลย สกปรก เพราะว่าคนเต็มมันคนเยอะ คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมาก นั่นนะ สะพาน Golden gate เห็นไหม หมอก ข้างใต้ก็เป็นทะเล เป็นทะเล แล้วก็ มันได้เห็นเนี่ย ได้เห็นแค่แป๊บเดียว สะพานตรงนี้ยืน หลังจากนั้นหมอกบัง บังจนว่า เอ้ย ขี้เกียจรอถ่ายแล้ว นานกว่าหมอกจะหาย กว่าหมอกจะจาง เลยขับรถต่อ ไป จะไปไอ้นี่ ขับรถลง จะไป เขาเรียกอะไร Pier 39 ตอนแรกฉันอ่านเป็น Pier 39 ไม่ใช่ ก็อ่านว่า Pier 39 right มาอยู่ สำเนียงได้มั้งไหมไม่รู้ แต่ที่รู้คือ งูงูปลาปลาดำน้ำตลอด นี่แหละ ตรงนี้แหละ จอดมันทุกจุดนะ นี่ เห็น เอ้ย รูปเจ๊ไปหรือยังเมื่อกี้ ข้างล่างเป็นทะเลกว้างสุดลูกหูลูกตา แต่ว่าหมอกหนา มองไม่เห็นอะไรเลย เลยต้อง ขี้เกียจรอกว่าเมฆกว่าหมอก มันไม่ใช่เมฆ มันเป็นหมอก เย็น แล้วก็เย็นมาก ลมดี ลมพัด เย็นฉ่ำ คนก็เต็มตลอดทางเลย คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมาก นั่งรถทัวร์ขึ้นมาแบบรถทัวร์ รถบัสเปิดประทุน นั่งกันบนชั้นลอยใช่ไหม แล้วก็ถ่ายรูป บางคนเขาก็ขี้เกียจขับรถเนาะ นักท่องเที่ยวบางทีเขาเอาไม่ได้เอารถมา เขามาก็เหมารถทัวร์อะไรเงี้ย เหมาซื้อตั๋วขึ้นรถบัสมา ฉันก็ยืนอยู่พักเติบพักใหญ่ กว่าจะได้เห็นสะพาน Golden gate จะให้เดินก็ขี้เกียจเดินเหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีก ขี้เกียจเดินเมื่อย เนี่ย ยืนถ่ายเป็นชั่วโมงเลยนะตรงนี้กว่าจะได้เห็นสะพาน ซูมให้ดูทะเลแล้วก็สะพาน คือหมอกมันบัง แต่เย็นอากาศดี อากาศดีชอบเลยมันไม่หนาวเหมือนครั้งแรกฉันมาถึงโคตรหนาวเลยแต่ครั้งนี้คือมันมีแดดออกอากาศดี เย็นสบาย
I do like this. <laughs> I cannot sit.
เนี่ย ทะเล สุดลูกหูตา เห็นไหมเห็นไหมนี่พวกปั่นจักรยานคนก็ปั่น นักปั่นจักรยาน หวาดเสียวมากเราขี่ กลัวจะไปเสยตูดจักรยาน นี่ก็กลับลงมาแล้วจ้ะ ขากลับ ก็ให้ดูวิวอีกรอบหนึ่งสะพาน ตอนนั้นฉันมาตอนกลางคืนไม่เห็นอะไร เห็นแต่ มิวเซียเห็นแต่อะไร รูปปั้นอะไรตรงนู้นอะกลางคืน รูปปั้น เนวี่ อ๋อเนี่ยจ้ะดูเองแล้วกันว่ามัน ใหญ่มันยาวสะพานมัน กว้าง ยาวมาก ถ้าเดินคงหอบอ่ะ สวยนะ เหมือนในหนังไง หนังเรื่องอะไรแล้วสะพานขาด อะไรนะโกงความตายนะเจ็ดต้องตายโกงความตายอะไรสักอย่าง ที่สะพานขาดปึ้งปึ้งปึ้งลวดสลิงขาดปึ้ง อากาศดีฉันชอบ มันไม่ร้อน ออกไปไม่ได้แต่ว่า มันหนาว พอสักไม่กี่โมงอะสัก4ขนาดตอนเที่ยงก็หนาวต้อง ช่วงนี้ตอนเที่ยงก็หนาว ไม่หนาวมาก ร้อนร้อนต้องช่วงนี้แหละบ่าย 3อะไรเงี้ย ลมเย็นยิ่งไปตรงเพีย39อีกโอ้ย เย็น ใส่แจ็คเก็ต เอารีบมาเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับไทยแล้วเดี๋ยวจะกลับไทยแล้ว เก็บให้หมดทุกจุด ถือว่าได้มาแล้วโอเคผ่าน เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวจะไปนู่นต่อ เดี๋ยวจะไปนู่นต่อ Pier 39สวยมากวิวสวย
This is bad people, right?
โอกาสหน้ามาใหม่
Yeah.
ต้องมาแน่
I
วีซ่า10 ปีต้องมาแน่
movie. Police calls bad people.
นี่รถดับเพลิง
Close already?
นักท่องเที่ยวนั่งรถดับเพลิง ไม่กล้าถ่ายเขาเยอะเขานั่งจ้องอยู่เด็กๆทั้งนั้น ผูแฟวเรียบร้อย เดี๋ยวดูรอดูคลิป Pier 39ฉันไปเจอดารา ฉันนั่งกินข้าวเอ้านี่มันอันดาเบคกิ้งแฮมเหรอชื่ออะไรอันดาฟ้าใสอ่ะที่เล่นเรื่อง ชั่วฟ้าดินสลายกับพลอยชิวานอ่ะ อันดา ชื่อนามสกุลอะไรไม่รู้อันดา ดูรถคันนี้ น่ารักครอบครัว4 คนพ่อแม่ลูก เช่ารถขี่ อย่างกับโกคาร์ท อันนี้ขากลับเร็วลงมารู้สึกจะเสียค่า ข้ามสะพานเนี่ยต้องเสียตังค์หรือเปล่า ต้องเสียนะตอนนั้นพี่สาวบอกต้องจ่ายแต่ตอนนี้ไม่เห็นเขาเก็บหรือว่า เขายกเว้นวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่เก็บหรอนักท่องเที่ยวมันเยอะไง แต่ก็ไม่คือผ่านไงไม่ต้องจ่ายแต่ก็ไม่รู้นะ ว่าต้องมันจะมีเก็บบางคนก็มี e-pass ขับผ่านปุ๊บมันก็ส่งบิลไป ชำระเงิน มั้งไม่รู้เดี๋ยวก็ถามมาให้นะ แต่ที่แน่ๆนี่จบแล้วจ้ะรอดูคลิปอันดาฉันไปเจอ ดาราในร้านอาหาร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะชมแล้วขอ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิป ว่าง ช่วงนี้ว่างถึงจะได้ทำคลิป bye bye see you เจอกันคลิปหน้า